ข่าวประชาสัมพันธ์เรียบร้อยก็กลับมาที่ของอร่อยแต่ว่าต้องย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อนใช่ไหมตามกติกาเลยทวนเข็มนาฬิกาไปดูว่าพี่ง้วน1สัปดาห์ให้หลังจากเอามาวางอยู่ในรายการแล้วเนี่ย
ค่ะ เป็นยังไงบ้าง
หมูสะเต๊ะของพี่ง้วนเป็นยังไงบ้าง
กลับไปที่รถเข็นก่อน ที่รถเข็นบนถนนคลองเรียน1หน้าร้านข้าวต้มภาคกลางค่ะแถว
ครับ ครับ อันนี้ถือเป็นที่ประจำ
ๆที่แรกเลยที่นี้แหละค่ะที่ทำให้หมูสะเต๊ะพี่ง้วนเนี่ยทุกคนรู้จัก
ที่หลัก ใช่ นี่คือหน้าตาโฉมหน้าของคุณนันทิพัฒน์มณีฉาย 42 ปีหรือว่าพี่ง้วนเจ้าของหมูสะเต๊ะโบราณหมูไก่เลยคุณเก๋มีทั้งหมูและไก่
ใช่ค่ะ คือมุสลิมก็ทานได้
ครับ
นะคะ คนไทยพุทธก็ทานได้
ครับ
แล้วก็พี่ง้วนขายอยู่ที่นี่มาหลายปีคุณผู้ชมคะ ความอร่อยเด็ดอยู่ที่เรื่องของน้ำจิ้ม
ฮะ
แล้วก็อยู่ที่เรื่องของเครื่องเคียง
ครับ
คือหมูสะเต๊ะกับไก่สะเต๊ะไม่ต้องพูดถึงอร่อยอยู่แล้วแต่ว่าของชูโรงอย่างเช่นนี่แหละค่ะน้ำจิ้ม
ถูกต้อง
ที่หลายคนบอกว่าแหมไก่หมูย่างมาร้อนๆ แล้วก็มาจิ้มน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะหน่อยนึง
ครับ
ทานเป็นของว่างช่วงบ่ายๆ ถ้าทานตอนนี้ก็ได้นะ
ครับ
ก็เป็นมื้อเย็นไปเลย แต่บางคนเลือกที่จะทานเป็นมื้อว่าง เพราะว่าที่ร้านนี้พี่ง้วนขายตั้งแต่บ่ายสาม
จุดเปลี่ยนของพี่ง้วนครับคือเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้ขายหมูสะเต๊ะหรอกครับแต่ว่าวิกฤตเศรษฐกิจปี 2540 เนี่ยพี่ง้วนเลยต้องออกจากพนักงานบริษัทแล้วก็มาจับพลัดจับผลูอ่านตำราแล้วก็ทดลองทำสูตรหมูสะเต๊ะแต่กว่าจะได้เป็นหมูสะเต๊ะพี่ง้วนที่หลายคนรู้จักวันนี้เนี่ยโอ้โหลองผิดลองถูกมาเยอะถูกคนเนี่ยแหมสบประมาทพอสมควรคุณเก๋
เห็นว่ากันว่าเป็นหมูสะเต๊ะสุนัขไม่รับประทานบ้างละเพราะวันแรกเนี่ยทำมา100ไม้แต่ขายได้แค่20ไม้
ครับแต่ว่าท้ายที่สุดก็ประสบความสำเร็จบนเส้นทางสายอาชีพในการทำหมูสะเต๊ะจำหน่ายให้กับคนหาดใหญ่และก็ลูกค้าที่แวะเวียนมาในบริเวณนี้
จนกระทั่งล่าสุดวันนี้พี่ง้วนกลับไปเปิดร้านหมูไก่สะเต๊ะที่บ้านตัวเองบนถนนราชยินดีซอย1ค่ะ
ครับ
แล้วก็ปรากฏว่าผ่านไป1สัปดาห์เรากลับไปเยี่ยมพี่ง้วนที่บ้านนั่นแหละค่ะที่เปิดเป็นสาขา2 นะคะ
ครับ ครับ
ก็ปรากฏว่า feedback เห็นบอกว่ามีลูกค้าตามไปเยอะทีเดียว
ค่อนข้างดีครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับกว่าที่พี่ง้วนจะมีร้านที่บ้านนะครับนี่เราเอาภาพมอบป้ายก่อนคุณเก๋อันนี้ถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติกัน
เอาป้ายเรียกว่ายืนยันเลยค่ะว่าร้านนี้
ครับ
เข้ามาอยู่ในรายการกับเราแล้วนะคะอยู่ในช่วงนี้กับเราผู้ชายหรอยๆนะคะ
อร่อยจริง ครับ
ก็ยินดีด้วยค่ะแล้วก็เห็นบอกว่าร้านลูกค้าตามไปเยี่ยมถึงที่บ้านเลย
ใช่พี่ง้วนมีความสุขครับจากขายรถพ่วงข้างอย่างนี้นะครับแล้วก็ในที่สุดก็สามารถขายที่ร้านได้อีกจุดหนึ่งที่บ้าน
ค่ะเดี๋ยวมีเสียงของพี่ง้วนไปฟังเสียงพี่ง้วนรวมไปถึงลูกค้ากันดูค่ะ
ลองฟังดูหน่อยครับ
ก็ดีมากครับมีกระแสลูกค้าที่ไม่เคยรู้จักกับที่รู้จักกัน มาทานเยอะขึ้นครับ
ส่วนใหญ่เขาจะมาทานที่นี่หรือว่าไปทานที่ร้านครับ
ส่วน ถ้าบางคนอยากเจอผมก็มาที่นี่ที่ร้านข้าวต้มแต่ถ้าอยากจะทานมีที่นั่งก็ไปที่บ้านครับ แล้วก็ส่วนวันอาทิตย์นั้นจะผมก็อยู่บ้านครับที่ร้านข้าวต้มก็ไม่ได้เปิดบริการจะเปิดบริการที่บ้านครับวันอาทิตย์
อ๋อ อืมเป็นไงบ้างครับลูกค้า
ครับ ลูกค้าก็ดีครับจากคนไม่รู้จักง้วนสเต๊ะโบราณก็มีคนรู้จักขึ้น
อีกครั้งครับมาได้ที่ไหนครับถ้าจะมาเจอพี่ง้วน
มี มาเจอที่ผมหมอก็ร้านข้าวต้มภาคกลางถ้าเป็นช่วง บ่ายถึงบ่ายสามก็อยู่ที่บ้านหลังจากบ่ายสามถึงสามทุ่มก็อยู่ที่ร้านข้าวต้มภาคกลางครับ
อ่าแต่ถ้าใคร
ค่ะก็พี่ง้วนตอนนี้ก็ไปเปิดเพิ่มเติมสาขา2ที่บ้านตรงราชยินดีซอย1 ใกล้ๆกับโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่นั่นแหละค่ะ
ครับ อืม ครับ
ใครอยากจะนั่งทานที่ร้านมีน้ำให้ดื่มมีให้น้ำให้ล้างมือนั่งกินสบาย
อืม ครับ บรรยากาศจะเงียบๆหน่อยที่บ้านนะครับส่วนที่ขาประจำเนี่ยใครที่ชอบแบบพ่วงข้าง
ขาจร
ต้นฉบับเนี่ยก็ยังมาเจอกันได้เหมือนเดิมพี่ง้วนก็ยังมาให้บริการเป็นปกติทุกวัน
ที่หน้าร้านข้าวต้มภาคกลางบนถนนคลองเรียน1นะคะ
ครับ
อ่ะ ส่วน พี่ๆก็บอกว่ามีขอแซวสรรพากรหน่อยนึงเห็นบอกว่าวันนี้มีพี่ๆสรรพากรไปเยี่ยมถึงที่ร้านเลย
ไปให้ความรู้ในเรื่องของการ
ข้อกฎหมายว่าด้วยเรื่องของภาษี
ชำระภาษี ครับ อืม
ฉะนั้นนะก็บอกว่าไปเยี่ยมก็ดีค่ะไปให้ความรู้ก็ดีแต่ว่าเป็นเรื่องราวของคนทำมาหากินอะเนาะพี่ๆเนาะยังไงก็
ครับ ครับ
ปล่อยพี่เขาทำ
ค่อย ค่อยค่อยให้ความรู้กันไป ต้องใช้คำอย่างนี้คุณเก๋
นะคะ ค่ะ
อ่ะวันนี้ถือว่าพี่ง้วนก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในความพยายามแล้วเราก็ยังมีเมนูอร่อยมาฝากเหมือนเดิมวันนี้
ให้กำลังใจกันไป ใช่